สวัสดีค่ะ ผ่านวันพ่อมาเพียงไม่กี่วันนะคะ วันนี้วันที่ เก้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ขอรีวิวธนบัตรซึ่งเกี่ยวกับพ่อ ระลึกถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ เก้า นะคะ ธนบัตรที่เราใช้หมุนเวียนหรือว่าที่เราเก็บสะสมอะค่ะ ด้านหน้าของธนบัตรในสมัยรัชกาลที่ เก้า ก็คือพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระองค์ท่าน ส่วนด้านหลังส่วนมากจะเป็นปูชนียสถานหรือสถานที่สำคัญของประเทศไทย หรือเป็นภาพพระบูรพกษัตริย์ในสมัยต่างๆ หรือพระมหากษัตริย์ในรัชกาลก่อนๆ แต่ก็จะมีเพียงสองแบบของธนบัตร ซึ่งมีทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระองค์ท่านนะคะ แบบแรกคือธนบัตรแบบหมุนเวียน แบบที่ สิบสี่ ชนิดราคา หนึ่งพัน บาทนะคะ ธนบัตรแบบที่ สิบสี่ เป็นแบบที่เผยแพร่พระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ ด้านหลังของชนิดราคา หนึ่งพัน บาทจะเป็นพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ในการเสด็จออกเยี่ยมราษฎรและและทรงเยี่ยมชมโครงการในพระราชดำริ ก็เป็นภาพที่ประทับใจคนไทยตลอดมานะคะ อีกหนึ่งแบบคือเป็นธนบัตรที่ระลึกค่ะ ภาพนี้ก็ที่มีความหมายสั้นๆว่าภาพหรือแบงค์โบกพระหัตถ์นะคะ ธนบัตรที่ระลึกเนื่องในพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสและพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบ หกสิบ ปี วันที่ ห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ด้านหน้าของธนบัตรจะเป็นรูปแบบของธนบัตรหมุนเวียนในแบบที่ สิบห้า นะคะ แต่ธนบัตรนี้จะเป็นธนบัตรที่ระลึกซึ่งมีราคาสูงกว่าหน้าแบงก์จากราคา หนึ่งร้อย บาทอยู่ที่ราคา สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะคะ ในสภาพ ยู เอ็น ซี มีอักษร เฉพาะ อักษรตัวอักษรไทยว่าทอธงและ อักษรอาหรับิกคือตัว อาร์ นะคะ นี่คือธนบัตรที่ระลึก ด้านหน้าเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระองค์ท่าน ด้านหลัง ก็ยังเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ และภาพประวัติศาสตร์ ให้เราจดจำและรำลึกถึงพระองค์ท่านนะคะ สำหรับวันนี้ก็ให้ท่านได้รับชมธนบัตร ที่น่าสะสมแล้วก็มีค่า มีราคาในอนาคต พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ